สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องรากที่สองของจำนวนตรรกยะและอตรรกยะ เรามาพิจารณาก่อน นักเรียนสามารถหาข้อมูลจำนวนพวกนี้ได้จากอินเทอร์เน็ตหรือจะดูในหนังสือก็ได้นะคะ คุณครูได้ ไปนำข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพจของครูฮิมเก่งคณิตศาสตร์จากที่บ้าน ทีเนี้ยคุณครู ได้สรุป ข้อมูลไว้ดังนี้ค่ะจำนวนจริงจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือตรรกยะและอตรรกยะค่ะ วิธีจำง่ายๆจำนวนตรรกยะจะมีทั้งเศษส่วนทศนิยมซึ่งเป็นทศนิยมซ้ำด้วยนะคะและทศนิยมที่ลงตัวเท่านั้นส่วนทศนิยมที่ไม่ซ้ำไม่ลงตัวจะมาอยู่ฝั่งจำนวนอตรรกยะนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีจำนวนเต็มลบศูนย์แล้วก็บวกค่ะ ทีนี้ วิธีการจำจะแยกยังไงตรรกยะและอตรรกยะ นักเรียนดูเลยค่ะจำส่วนอตรรกยะง่ายกว่าค่ะ อันไหนที่ไม่ได้อยู่ในอตรรกยะก็คือตรรกยะนั่นเอง ส่วนนี้จะมีรากที่ที่ถอดไม่ลงตัวอ่ะก็คือเอาเครื่องถอดเครื่องหมาย square root ไม่ได้ ทศนิยมที่หารไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดหรือและไม่ซ้ำนะคะ ค่าพายค่า e ค่าพายที่เราใช้ในการ หาเรื่องพื้นที่ผิวปริมาตรของวงกลมนั่นเองค่ะ ถ้าเขาเขียนเป็นสัญลักษณ์พายจะเป็นอตรรกยะ แต่ถ้าเขาเขียนในรูปยี่สิบสองเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดจะเป็นตรรกยะนะคะดังนั้นอ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้สัญลักษณ์พายอ่ะจะเป็นอตรรกยะนักเรียนดูให้ดีนะคะ ไปดูข้อแรกเขาบอกว่าจงหารากที่สองของจำนวนอตรรกยะต่อไปนี้ ค่ะนอกจาก รากที่ถอดไม่ลงตัวทศนิยมที่ไม่ซ้ำไม่รู้จบนะคะค่าพายค่า e แปลว่าที่เหลือนอกจากนี้นะคะที่เหลือที่อยู่นอกเหนือจากข้อมูลนี้จะเป็นจำนวนอตรรกยะ จะเป็นจำนวนตรรกยะทั้งหมดนะคะ ดังนั้นน่ะคุณครูจึงแนะนำให้นักเรียนจำจำนวนอตรรกยะดีกว่าเพราะว่ามีอยู่แค่ไม่กี่จำนวนและที่เหลือก็จะเป็นจำนวนตรรกยะหมดเลย อ่ะมาดูข้อแรก จงหารากที่สองของจำนวนตรรกยะและอตรรกยะต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สอง เขาให้หารากที่สองของสอง เมื่อเราต้องการหารากที่สองของสอง มันจะไม่มีจำนวนไหนที่คูณกันแล้วได้สองนะคะ นอกจากสองกับหนึ่ง ดังนั้นรากที่สองของสอง ในเมื่อถอดรากไม่ได้ เราก็จะเขียนว่า square root สอง และลบ square root สอง ซึ่งจะมีค่าเป็นทั้ง square root ที่เป็นบวกและ square root ที่เป็นลบค่ะ ทีเนี้ย สอง เมื่อถอด square root ไม่ได้จะเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะคะ คำตอบคือเป็นอะคำตอบคือเป็นอตรรกยะนั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่สามารถถอดเครื่องหมายรากที่สองออกไปได้ หรือเครื่องหมาย square root ออกไปได้นั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างข้อที่สองค่ะ สี่ สิ่งที่คูณกันแล้วได้สี่ก็คือสองคูณสองนั่นเอง นักเรียนคะ เมื่อสองคูณสองได้สี่จะได้ว่า square root สองคูณสอง เท่ากับสอง หรือ square root ลบสองคูณด้วยลบสอง แบบนี้นะคะ ดังนั้น ค่ารากที่สองของสี่ก็จะได้ว่าสองหรือลบสองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ เพราะว่าจะได้จำนวนเต็มบวกก็คือเป็นสอง และจำนวนเต็มลบก็คือลบสองค่ะ ต่อไปสิบหกค่ะ สิบหก จำนวนที่คูณกันแล้วได้สิบหกนะคะ ก็จะมีสี่คูณสี่และลบสี่คูณกับลบสี่ ดังนั้น ค่ารากที่สองของสิบหกก็คือจำนวนเต็มบวกที่เป็นสี่และจำนวนเต็มลบ ลบสี่นะคะ จำนวนนี้จะเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ เนื่องจาก หนึ่งร้อยสิบสาม ไม่สามารถหารากที่สองได้นะคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของ square root หนึ่งร้อยสิบสาม และลบ square root หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่มีตัวไหนที่สามารถแยกเป็นรากที่สองได้นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด และลบรากที่สองของ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะอยู่ในรูปของจำนวนอตรรกยะนะคะ เรามาดูกรณีที่เป็นตัวแปรบ้างค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวแปรไม่ได้เป็นตัวเลข ดังนั้นอ่ะ เราจะพิจารณาเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะยังไม่ได้นะคะ แต่คุณครูจะมาสอนวิธีหารากที่สองของตัวแปรดูบ้าง อย่างเช่น A ยกกำลังสองก็หมายความว่า A คูณกับ A และตัวต่อไปก็คือคูณกับ B หนึ่งตัว และ C ยกกำลังสี่ก็หมายความว่ามี C หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ทีนี้เราก็จับกลุ่มค่ะ หารากที่สองก็จับกลุ่มสองตัว A กลุ่มที่หนึ่ง B ไม่มีคู่นะคะ B ไม่มีกลุ่ม C ได้หนึ่งกลุ่ม และก็ได้สองกลุ่ม เราจะได้ว่าก็นำหนึ่ง หนึ่งกลุ่มมีสองจำนวน เราก็นำออกมาหนึ่งจำนวนนะคะ A คูณ C คูณ C ส่วนที่เหลือนะคะ คือ B ค่ะ เพราะ B เอาออกมาไม่ได้ เราก็ใส่เป็นเครื่องหมาย square root แล้วก็ B ไว้นะคะ จะเห็นว่ามี A หนึ่งตัว มี C สองตัวก็คือ C ยกกำลังสอง แล้วก็มี B นะคะ ก็เป็น square root B ค่ะ สังเกตว่า A จาก A ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเหลือแค่ A ตัวเดียว จาก C ยกกำลังสองก็เหลือแค่ จาก C ยกกำลังสี่ก็จะเหลือแค่ C ยกกำลังสอง นักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังข้างบนลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราลองมาดูข้อต่อไป A ยกกำลังสาม B ยกกำลังสอง และ C ยกกำลังหก นักเรียนคะ A ยกกำลังสามก็คือ A สามตัว B ยกกำลังสอง และ C ยกกำลังหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้เราจับกลุ่มค่ะ รากที่สองจับกลุ่มสองตัว A ได้หนึ่งกลุ่มและเหลืออีกหนึ่งตัว B ได้หนึ่งกลุ่ม C ได้หนึ่ง สอง สาม นักเรียนจะเห็นว่ามี A ได้หนึ่งกลุ่ม B หนึ่งกลุ่ม C ได้สาม แล้วจำนวนที่เหลืออยู่ในนั้นนะคะ คือ A ตัวนี้ค่ะ เราจะเราก็คูณด้วย root A จะได้ว่า A B C สามจำนวนก็คือ C ยกกำลังสาม แล้วก็ square root A นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เลขชี้กำลังเป็นสามเหลือหนึ่ง เลขชี้กำลังเป็นสองเหลือหนึ่ง เลขชี้กำลังเป็นหกเหลือสาม และ A นั้นเหลือเศษหนึ่งจำนวน จะเห็นว่าเลขชี้กำลังนะคะ จะลดลงเหลือครึ่งเดียวค่ะ หลักๆนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ